สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ของเดือนมีนานะครับ มีนาคมนะครับ เสร็จจากธุระนะครับ ผ่านทางมาทางอำเภอภูเวียงนะครับน้องโดนัทบอกแม่ว่าอยากได้กางเกงขาสั้นไว้ตะใส่เล่นน้ำนะครับ ในช่วงสงกรานต์สักตัวสองตัวนะครับ แม่ก็เลยพาแวะตลาดภูเวียงนะครับ ของอำเภอภูเวียงเฮานี่แหละในเขตบขสเก่านะครับ ก็เป็นตลาดคือตลาดทั่วๆไปนะครับ ของทุกๆอำเภอนะครับ มีของอยู่ของกินมีของใส่ของสอย ผสมผสีกันไปนะครับร้านค้าแถวนี้ หลังจากที่ซื้อกางเกงให้น้องโดนัทเสร็จแล้วนะครับก็ส่วนแม่น้องนัดเข้าไปในตลาดสดนะครับ เพื่อว่าสิซื้อพวกกับข้าวไปอยู่ไปกินอยู่บ้านนะครับ หรือว่าไว้ถ้าไปกินตอนเย็นตอนแลงนะครับ เข้ามาในตลาดสดนี่สิมีหยังแน่นะครับ เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับ เด้อตลาดสดของอำเภอภูเวียงนะครับ อยู่ในเขตบขสเก่านะครับ ผู้ใดเป็นอ่านคนเก่าคนแก่แถวนี้เพิ่นก็สิรู้จักดีนะครับอ่าเข้ามาแล้วก็พวกกับคงกับข้าวหรือว่าพวกอาหารนี่แทบสิบ่มีนะครับ เป็นบางๆโต๊ะแม่ค้าแม่ขายก็บ่ได้มาลงแผงมานั่งแผงของเจ้าของเองนะครับ หรือว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์สิมีตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดใหญ่ อยู่ในอำเภอภูเวียงนี่แหละนะครับ ตั้งอยู่ข้างนอกด้านนอกทางออกไปอำเภอหนองนาคำพุ่นนะครับ เลยเฮ็ดให้แม่ค้าแม่ขายอยู่นี่ย้ายไปขายของอยู่ของกินอยู่พุตลาดพุ่นก็บ่รู้นะครับบ่รู้นำเพิ่นนะครับ เพราะว่าปกติมาก็เห็นขายอยู่ในตลาดนี่ก็หลายนะครับ ก็เลยสิพากันเลือกของแน่นิดหน่อยนะครับอยู่นี่นะครับ แล้วก็สิไปออกไปข้างนอกไปตลาดนัด หรือว่าตลาดวันเสาร์นะครับ อยู่ข้างนอกทางออกไปอำเภอหนองนาคำพุ่นต่อนะครับ เพราะว่าจังใดมันก็เป็นทางผ่านกลับบ้านของน้องโดนัทอยู่แล้วนะครับ ทางออกไปพูนอำเภอหนองนาคำ นะครับ ถึงอำเภอหนองนาคำแล้วก็แวะลงนะครับ เข้าเขตอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ นั่นก็เป็นบ้านของน้องโดนัทอยู่ทางพุ่นนะครับ เลาะเบิ่งกางเกงนะครับ เมื่อกี้กางเกงอยู่ทางร้านพุ่นก็หลายนะครับ เข้ามาในนี่ก็แห้งหลายคักนะครับ จนเลือกบ่หวาดบ่ไหวพุ่นนะครับย่างเลาะอยู่โดนๆนี่ก็บ่ได้ของพ่อกับแม่นะครับ ได้แต่ของน้องโดนัทผู้เดียวนะครับ มาฮอดนี่เพิ่นก็เลือกซื้อกางเกงอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าอยากได้กางเกงลายช้างนะครับ อำเภอภูเวียงนี่เป็นอำเภอเก่าแก่นะครับอำเภอก็เป็นอำเภอขนาดกลางนะครับ เป็นอำเภอเก่าแก่จนผมบ่กล้าเอาประวัติมาเล่าเฮ็ดคลิปเราคืออำเภออื่นๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ฟังกันนะครับ เพราะว่ามันมีประวัติที่ยาวนานนะครับ กว่าจะมาเป็นอำเภอภูเวียงได้เที่ยวมาตั้งแต่อำเภอเวียงเก่าพุ่นนะครับ ที่ผมบ่สามารถเล่าประวัติที่ยาวนานให้กระชับให้เข้าใจในเวลาอันสั้นอันน้อยนิดนะครับ ช่องของผมกำหนดอยู่ที่ว่าความยาวที่เก้านาทีนะครับ มื้อนี้ก็สิเลาะเบิ่งในตลาดนี่แล้วก็สิออกไปพูนนะครับ ตลาดนัดวันเสาร์ข้างนอกพุ่นนะครับ ตัดภาพมาที่ตลาดนัดกันเลยนะครับ กับบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ในบักหอยไปก้อยนี่นะ อืม เอากบนำติ ป้าสิได้กินขัวกบแต่บัดที่นี่ <laughs>
หัวจะสิมาอาทิตย์นี้ล่ะ
อืม
จานละเท่าไหร่ละจ้ะ
จานละร้อยจ้ะ
จานละร้อยแล้วแต่แล้ว
จ้ะโลนึงพุ่นละตอนที่เขา
อืม
ขัว
เอาเอาเอา
เอาเอา
เอา
ได้กบไปขัวแรงแล้วบัดนี้ที่ซื้อผักไส้ท่านแล้ว นี่บ่ผักไส้ผักหุ่นไห้ทางพุ่น
ลองหาเบิ่ง
ผักที่จะไปขัวใส่กบก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ให้แล้วจ้ะ
ผักหุ่นไห้นะครับ หรือผักไส้ไง
ห้าสิบบาทที่หัวกันนะจ๊ะรวมได้ทุกอย่าง
อยากอยู่แล้วเพิ่นนังบ่มาเห็น ห้าสิบบาทร่วมกันสามมัด พูนค่าทางพุ่น อืมค่าหน่อย นี่ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนนะครับ ของตลาดนัดวันเสาร์ของอำเภอภูเวียงนะครับอ่าทุกวันเสาร์นะครับ ช่วงบ่ายๆนี่นะครับเพิ่นจะตั้งอยู่ทางออกเส้นออกไปหนองบัวลำพูนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เด้อขอบคุณหลาย ๆ นะครับ สวัสดีครับผม ก๋วยจั๊บกับหยังก่อน
อันนี้กระเพาะปลา
อันนี้กระเพาะปลาจ้ะพี่
กระเพาะปลากับก๋วยจั๊บ
อันนี้จับหมูค่ะบ่มีเครื่องใน
อีหนูเอาบ่นี่ก๋วยจั๊บมัน
ก๋วยจั๊บบ่
นี่ เอาชิมมือแม่พ่อเอาบ่กระเพาะปลา